วิธีสร้างความมั่นใจและไม่หวั่นไหว ในชีวิตประจำวัน Title ห้า เคล็ดลับสร้างความมั่นใจให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยพลัง Introduction เริ่มต้นด้วยการเล่าถึงสถานการณ์ในชีวิตประจำวันที่หลายคนเคยเจอเช่นการรู้สึกไม่มั่นใจในการพูดต่อหน้าคนเยอะๆหรือการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆแล้วรู้สึกกลัวเป็นการสร้างการเชื่อมโยงกับผู้ชมโดยตรง Section หนึ่ง เข้าใจหลักฐานของความมั่นใจ อธิบายว่าความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเกิดมาพร้อมแต่สามารถสร้างขึ้นมาได้ความมั่นใจเกิดจากความรู้และความเชื่อมั่นในตัวเอง ยกตัวอย่างคนที่สร้างความมั่นใจให้ตัวเองในภายหลังเช่นนักแสดงหรือนักธุรกิจที่เคยไม่กล้าพูดในที่สาธารณะ Section สอง ห้า เคล็ดลับสร้างความมั่นใจในชีวิตประจำวัน ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ให้สำเร็จทีละน้อย การทำสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จเช่นการทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จจะช่วยให้เราเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองมากขึ้น เน้นให้ผู้ชม เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ และค่อยๆพัฒนาไป เปลี่ยนการพูดคุยกับตัวเอง วิธีที่เราพูดกับตัวเองส่งผลต่อความรู้สึกของเราให้ผู้ชมลองหมั่น ใช้คำพูดในเชิงบวก และให้กำลังใจตัวเอง อาจมีการยกตัวอย่างคำพูดง่ายๆที่ควรพูดกับตัวเองเมื่อรู้สึกไม่มั่นใจเช่นฉันทำได้หรือฉันเก่งพอแล้ว ปรับการวางท่าทางและภาษากาย การยืนให้ตรงการยกไหล่ให้สูงการสบตาเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจได้ อาจให้ผู้ชมลองทำท่าทางของท่าซูเปอร์ฮีโร่ Power Pose เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ ฝึกทำสมาธิและจดจ่อกับปัจจุบัน การทำสมาธิช่วยลดความวิตกกังวลและช่วยให้เราสามารถรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ดีขึ้น แนะนำการฝึกหายใจเข้าออกลึกๆ หรือการนั่งนิ่งๆ สัก ห้า นาที ในแต่ละวัน หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทำให้เราเสียความมั่นใจได้ให้เน้นที่การพัฒนาตัวเอง และแข่งกับตัวเองในเวอร์ชั่นเมื่อวาน ยกตัวอย่างกรณีที่มีการเปรียบเทียบเช่นการใช้โซเชียลมีเดีย และแนะนำวิธีหลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางนี้ Conclusion สรุปเนื้อหาที่เล่าในวิดีโอโดยเน้นว่าความมั่นใจสามารถสร้างได้ด้วยการลงมือทำ ทิ้งท้ายด้วยข้อความที่ให้กำลังใจและกระตุ้นให้ผู้ชมเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเล็กๆน้อยๆตั้งแต่วันนี้ อย่าลืมชวนผู้ชมกดไลค์กดติดตาม และแบ่งปันประสบการณ์หรือคำแนะนำในการสร้างความมั่นใจของพวกเขาในคอมเมนต์ วิดีโอ ยกตัวอย่างกรณีที่มีการเปรียบเทียบเช่นการใช้โซเชียลมีเดีย และแนะนำวิธีหลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางนี้ Conclusion สรุปเนื้อหาที่เล่าในวิดีโอโดยเน้นว่าความมั่นใจสามารถสร้างได้ด้วยการลงมือทำ ทิ้งท้ายด้วยข้อความที่ให้กำลังใจและกระตุ้นให้ผู้ชมเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเล็กๆน้อยๆตั้งแต่วันนี้ อย่าลืมชวนผู้ชมกดไลค์กดติดตาม และแบ่งปันประสบการณ์หรือคำแนะนำในการสร้างความมั่นใจของพวกเขาในคอมเมนต์ วิดีโอนี้จะช่วยให้ผู้ชมรู้สึกเข้าใจในวิธีการสร้างความมั่นใจที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน และเป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับ